สวัสดีครับ GETZHOP รีวิววันนี้กับเตียงรุ่นใหม่ล่าสุดที่ร้านนำมาจำหน่ายนะครับ เป็นเตียง OLT รุ่น ห้าศูนย์เก้า ตัวที่นำมาแสดงเนี่ยจะเป็นไซส์ แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่อุปกรณ์ที่มีในกล่องกันก่อน ก็มาพร้อมกับหมอนทั้งหมด สอง ใบทีเดียวนะครับ มีขาทั้งหมด สี่ ขา แล้วก็มีแขนหรือว่าขาฝั่งปลายเตียงเนี่ยเวลาพับเป็นเตียงทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบก็จะมีสกรูพร้อมแหวนทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมหนึ่งอันนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องขนาดของเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับ เตียงตัวนี้จะมีความกว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร สูง ยี่สิบแปด เซนติเมตร เวลากางเป็นเตียงนั่นเองนะครับ ก็จัดว่าเป็นความสูงปกติสำหรับเตียงโซฟานะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่ปรับเป็นโซฟาแล้วเนี่ย เตียงมันจะ มีความสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของวัสดุของเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับ ส่วนที่เป็นขาสัมผัสกับพื้นเนี่ยจะทำมาจากพลาสติก ส่วนที่เป็นท่อกลมๆเนี่ยทำมาจากเหล็กนะครับ โครงสร้างเตียงตรงกลางเนี่ยทำมาจากโครงเหล็กสานเป็นตะแกรงด้านบน โครงเหล็กสานเป็นตะแกรงเนี่ยจะเป็นโฟม อี พี อี ด้านบนสุดเป็นฟองน้ำความหนาแน่นสูง หุ้มด้วย non-woven cover และด้านบนสุดเป็นผ้าลินินนะครับ ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการใช้งานของเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยกางเป็นเตียงก่อนนะครับ ปรับส่วนขาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆโน้มส่วนที่เป็นหัวเตียงลงมา การปรับระดับของเตียง แทบจะทุกตัวยกเว้นเตียงไฟฟ้าเนี่ยก็คือการปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เวลาจะคืนก็คืนในทิศทางเดียวกันเช่นกัน วิธีการปรับเป็นโซฟาเนี่ยปรับส่วนที่เป็นฝั่งปลายเตียงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยปรับฝั่งหัวเตียงขึ้นมาทีหลัง ทีนี้เรามาสรุปความพิเศษของเตียง OLT ห้าศูนย์เก้า ตัวนี้กันบ้างนะครับ เตียงที่เป็นมัลติฟังก์ชันเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือในเรื่องของการใช้งานได้หลากหลายอย่างตามชื่อของมันนั่นเอง การที่มันสามารถใช้งานได้หลากหลายเหมาะสำหรับในหลายกรณีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราป่วยนะครับ เราอาจจะต้องการเตียงเสริมเอาไว้ใช้สำหรับการพักร่างกายชั่วคราว หลังจากที่เราหายแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นโซฟาดูทีวีในช่วงเวลาปกติได้นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับความพิเศษของเตียง OLT ห้าศูนย์เก้า ยังไงหากว่ามีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงหากว่าชื่นชอบวิดีโอก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ